สวัสดีครับทุกคน เช้านี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะลานโพนาเกลือนะครับ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ตรงตลาดนาเกลือนะ ตลาดเขาเรียกว่าตลาดลานโพนาเกลือก็คือเป็นตลาดอาหารทะเล วันนี้เราจะพามาดูตรงที่เขาจัดเวทีคอนเสิร์ต Pattaya Music Festival นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมอาหารทะเลว่าราคาอาหารทะเลวันนี้เป็นยังไงบ้างก็คือจะเป็นตอกซอยตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับว่าอาหารทะเลเป็นยังไงบ้าง นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นๆหน่อยนะ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือตลาดลานโพนาเกลือนะครับ อยู่ติดกับสวนสาธารณะเนาะแล้วก็มีอาหารทะเลด้วยนะ ตลาดลานโพนาเกลือนะครับ ก็จะมีต้นโพใหญ่อยู่กลางถนนเนาะอยู่กลางถนนที่เราเห็นเขียวๆนั่นแหละ อยู่ข้างหน้าที่เป็นต้นโพนะครับ แล้วก็มีตลาดอยู่ข้างๆนะครับเขาก็เลยเรียกว่าตลาดลานโพนาเกลือ เพราะตรงนี้เป็นนาเกลือนะครับ แล้วใครที่จะมาชมคอนเสิร์ตหรือว่ามาตลาดนะครับ ก็จะมีอาคารจอดรถนะครับเขาทำเป็นอาคารจอดรถ ก็คือตัวนี้ทางเข้าอาคารจอดรถนะครับ แต่อัตราการจอดเราไม่แน่ใจนะว่าราคาเท่าไหร่หรือว่าจอดฟรีหรืออะไรยังไงเราไม่แน่ใจนะครับ จอดฟรีกี่ชั่วโมงก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอ่า แต่เขาทำเป็นอาคารจอดรถที่สามารถจอดได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ดอกไม้สวย <laughs> วันนี้เราพามาพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าเขาจัดเวทีคอนเสิร์ตณจุดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาเข้าไปเดินเวทีคอนเสิร์ตก่อน แล้วก็เข้าไปเดินดูเวทีคอนเสิร์ตก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาแวะดูราคาอาหารทะเลวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เขาเป็นทางเข้านะครับ ซึ่ง เขาจัดเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้ก็ มันก็มี รั้วมีรั้วขอบชิดแบบ บริหารจัดการได้ง่าย เอาง่ายๆ หรือบริหารจัดการได้ง่ายก็คือมีทางเข้า ทางเดียวเนาะ สวนมีรั้วนะ แล้วก็มีลานกว้างๆ เป็นลานกีฬาตรงนี้ ถ้างั้นเวลาจัดกิจกรรมตรงนี้ก็ อ่าเขาเรียกว่า organize สบายเลยนะครับ ไม่ต้อง กันพื้นที่อะไรเยอะ เนี่ยครับ นี่ก็ยังเป็นเทศกาลดนตรีเมืองพัทยานะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ ก็จะย้ายมาจัดอยู่ที่ลานโพนาเกลือ สวนสาธารณะนาเกลือนั่นเองนะครับ แต่แถวๆนี้ถนนจะค่อนข้างแคบหน่อย มันก็จะรถก็ค่อนข้างจะติดหน่อยนะ ไม่ไม่ไม่ใช่เทศกาลไม่ใช่อะไรก็ตามรถมันก็จะค่อนข้างจะ ชะลอวิ่งช้าหน่อยเพราะว่ารถถนนมันแคบเพราะมันเป็นเมืองเก่านะครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือ บรรยากาศอยู่ตรงริมทะเลเนาะเขาก็ สร้าง ออกมาเพื่อเพื่อหนึ่งบรรเทาการกัดเซาะด้วยแล้วก็ทำเป็นสวนสาธารณะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับน้องๆที่มาเล่นอะไรนะสเก็ตบอร์ดเหรอที่ตรงเนี้ยเขาก็ทำดีนะ ทำดี อย่างที่บอกนะครับว่าเช้านี้ เวลาก็เก้าโมงกว่าแล้วนะแต่แดดยังไม่ออกนะครับมันจะดูเหมือนเหมือนบรรยากาศอากาศหนาวนะบรรยากาศอ่าช่วง ฤดูหนาวเลยเพราะว่าลมพัดเย็นๆมาได้วันสองวันแล้วนะครับ โอ้แต่วันนี้น้ำทะเลใสนะครับทุกคนดู เป็นลานที่ค่อนข้างกว้างนะครับเรา ตอนนี้เวทีอะไรเขาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเนาะ ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็คือจัดทำการแสดงละตรงนี้วงเวทงเวทีเขาเรียบร้อยหมดละ ตรงนี้มันเป็นลานปูนนะคะเพื่อนๆลานปูนที่อยู่ริมทะเลเลยอ่ะ งานนี้ก็เข้าฟรีเหมือนเดิมนะแล้วก็ แนะนำว่าใครที่จะมาชมคอนเสิร์ตในวันศุกร์วันเสาร์นี้ ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะคะเพื่อนๆเตรียมท้องว่างๆเลยเพราะว่าสามารถที่จะมาเดินซื้ออาหารทะเลนะมาเร็วๆนะมาก่อนมาก่อน ซื้ออาหารทะเลให้เขาที่นี่เขาก็จะมีบริการปิ้งย่างนึ่งลวกอะไรของเขาอ่ะแล้วเราก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ จะเตรียมมาเองหรือจะใช้ซื้อจากทางตลาดเองก็ได้นะครับนั่งกินอาหารทะเลสดๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาชมคอนเสิร์ตกันนะ เนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆตรงนี้จะแตกต่างจากอ่า pattaya และจากจอจอมเทียนนะครับเพื่อนๆตรงนี้แตกต่าง แต่ถ้าจะมองพื้นที่โดยรวม ที่จัดมาทั้งสองพื้นที่แล้วตรงนี้ก็จะแคบกว่า ที่อื่นๆนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะแคบกว่า นู่นก็จะเป็นสะพานปลานะครับที่ ยื่นออกไปตรงทะเลเป็นสะพานปลาที่เรือขนาด ใหญ่หน่อยเรือประมงใหญ่หน่อยที่จะ อ่า เอาอาหารทะเลขึ้น ตรงจุดโน้นเราเคยพาไปทีหนึ่งแล้วสวยมากเลยนะเพื่อนๆเวลาออกไปดูแล้วมันเห็น เห็นมองเข้ามาเพราะว่าสะพานค่อนข้างจะยาวแล้วก็เป็นสะพานปูนนะ มันก็ปราสาทสัจธรรมเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศในตอนเช้านะครับ แดดเริ่มออกมานิดๆละ อากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับเพื่อนๆตอนนี้อากาศเย็นลงแบบ ถึงระดับที่แบบว่าค่อนข้างจะหนาวหน่อยนิดนึงเพราะว่าลมทะเลด้วยนะครับ ตอนนี้เวทีคอนเสิร์ตพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ใครที่สนใจนะครับก็มาได้เลยเนาะตลาดลานโพสวนสาธารณะ นาเกลือนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูราคาอาหารทะเลวันนี้ดีกว่า เผื่อบางคนหลายๆคนที่จะมาดูคอนเสิร์ตแล้วจะได้ตัดสินใจมาทาน อาหารทะเลที่นี่กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาเลยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถที่อยู่ข้างในเนาะข้างๆสวนนะครับ ข้างๆตรงนี้ก็จะมี ร้านอาหารปิ้งย่างผัดอะไรลวก เราพาเดินเข้าไปดูราคาอาหารทะเลกันนะครับ สวยจังเลย
ครับ
กระเป๋า
มาปลาเก๋าไหมคะ ห้าร้อยหกร้อยสี่ร้อยพี่ตัวใหญ่
บ้านบ้านได้ ปลากระพงขาวร้อยแปดสิบ หอยตัวใหญ่มากสองร้อยสี่สิบ หอยหวานตัวใหญ่ ร้อยแปดสิบ ฝักบัวร้อยหกสิบ
สองร้อยแล้วให้ลายแปรพี่ร้อยเดียวก็มีค่ะน้ำจิ้มอร่อยจิ้มลายพี่
พี่เอาสามห้าพี่ สามร้อยห้าสิบพอ
โอ้ยเดินคนละเดียว ปันดึงมาปันดึงมาเลย เราจะตาอังเอา
ตัวละสองร้อยยี่สิบ
มองมันดอกกลาปีนดอกก็ตะเลีย
สองห้าพี่จะ
ตัวใหญ่
น้องมังกรก็ได้นะเจ็ดสีค่ะ
จ้า
ตัวละพันร้อย เจ็ดสี ถ้าเป็นอีกอย่างนึงมันจะเป็นมังกรเลนอันนี้เป็นเจ็ดสี
อ๋อ
พี่น้องกลับบ้านที่ไหนมันสองสอง
<laughs>
เอาไปคืนมาพี่น้อง
โอ้ หัวปลาเก๋า โลละ สามร้อยห้าสิบ หัวปลากระพงโลละร้อยห้าสิบ
สองตัว
อ๋อค่ะ น้ำจิ้ม โอ้ยไข่ ปูไข่ เออ
สวัสดีครับคุณผู้ไทย
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเทศกาลดนตรีเมืองพัทยานะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งที่นะครับ ก็คือที่เกาะล้านหาดแสมนะครับ ที่เกาะล้านจะอยู่ตรงหาดแสม ใครที่ จะไปเที่ยวเกาะล้านในช่วงจังหวะเวลานี้ใน ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีสองต่อเนาะ เที่ยวเกาะล้านด้วย แล้วก็ได้ชมคอนเสิร์ตฟรีๆตรงหาดแสมด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็รีบเดินทางได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันเสาร์ด้วยเนาะ คนก็อาจจะเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าปกติวันเสาร์คนก็จะเดินทางไปเกาะล้านเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่เสาร์นี้มาพร้อมกับเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็คอนเสิร์ตศิลปินที่เป็นที่ชื่นชอบของวัยรุ่นเนาะ ก็ไปกันได้ที่เกาะล้านนะครับ ส่วนใครที่ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปเกาะล้านได้นะครับ ก็แนะนำว่าตรง นาเกลือเนาะ ลาน สวนสาธารณะนาเกลือ หรือว่าตรงตลาดลานโพนาเกลือเรานี่แหละ ก็แวะมาชมคอนเสิร์ต มากินอาหารทะเลสดๆใหม่ๆกับ ตลาดลานโพนาเกลือ แล้วก็พร้อมกับคอนเสิร์ตทั้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ เชิญชวนนะครับ มากันเยอะๆนะครับ นี่ครับลานโพนาเกลือนะครับ ก็คือจะมีต้นโพอยู่ตรงกลางถนนเนาะเป็นเอกลักษณ์ของลานโพนาเกลือนะครับ กับอาหารทะเลสดๆ เมื่อกี้เราให้ดูราคาอาหารทะเลไปแล้วเนาะว่า สดๆทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ ใครที่มาดูคอนเสิร์ตในวันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนานะครับ ก็สามารถมาก่อนเนาะมากินอาหารทะเลก่อนได้นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เรานำ อ่า เขาเรียกว่าพามาดูเวทีคอนเสิร์ตที่มีความพร้อม แล้วก็ แวะดูอาหารทะเลกันนะครับ เพราะว่ามานาเกลือก็ต้องมาดูอาหารทะเลนะ คลิปนี้ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ